สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดพาลงมายังไร่มันนะครับมาดูแปลงมันแปลงนี้นะครับ โดนน้ำท่วมนะครับก็คืออายุประมาณหกเดือนวันนี้จะมาดูนะครับว่า เวลาเราเอามันที่ นอกจากจะเป็นมันน้อยไม่ถึงขวบแล้วก็คือประมาณ หกเดือนเนี่ยแล้วมันโดนน้ำท่วมด้วยนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เอาไปวัดดูนะครับก็คือเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูนะตรงนี้จะเห็น สีเหลืองๆนี่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มจะออกใบสีเหลืองอย่างนี้แล้วแสดงว่าอาการน่าเป็นห่วงนะครับก็คือหมายความว่า ต้นเขาเนี่ยอาจจะอยู่ได้นะครับอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆแต่หัวข้างล่างนี้ไม่มีนะครับตัวนี้เป็นเป็นอาการบอกชัดเจนนะว่ามันเวลาโดนน้ำไหลผ่านหรือว่าน้ำท่วมขังสักพักหนึ่งเนี่ยใบจะเริ่มเหลืองก็คือ แสดงว่าหัวข้างล่างจะเน่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูก็ได้นะครับต้นนี้อ่าเดี๋ยวดูขุดต้นนี้ดูนะครับ ว่า จะมี มีหัวไหมนะครับจะเห็นนะครับอ๋อนี่ยังไม่เน่านะครับอ่าตรงนี้ยังพอมีหัวอยู่อ่าเดี๋ยวเอาไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งดู อ่าแล้วตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะมานี่ คือมีสัญญาณว่าจะเริ่มนะจะมีบางส่วนที่เริ่มเน่าแล้วอ่านี่ตรงนี้ชัดเจนนะครับตัวนี้จะเห็นว่าเริ่มที่จะมีเชื้อราเห็นไหมครับก็คือ ก็เกิดเน่าแล้วก็คือใบเหลืองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งดูนะครับอ่ะถอนไปเลยนะครับนี่ ถอนไปแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทั้งต้นเลยนะเดี๋ยวไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง อ่าตรงนั้นไม่เหลือนะครับอ่าตรงนี้อ่านี่นี่นี่จะเห็นว่านี่นะครับหัวใหญ่ๆนี่เน่าไปแล้วจะเหลือเล็กๆกำลังจะเน่านะครับเนี่ยนี่ชัดเจนเลย นี่นะครับก็คือหลังจากที่โดนน้ำขังน้ำไหลผ่านประมาณห้าวันนะครับประมาณห้าวัน จะไม่เหลือละ เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บให้ได้สักประมาณห้าโลนะครับเพื่อที่จะไปวัดดูเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับอ่านี่ ตัวนี้ นี่นะครับตรงนี้จะเน่าไปแล้วแล้วก็ที่เหลือก็กำลังจะเน่าหัวเขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เลยยังไม่เน่านะครับตรงนี้ โอ้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับตรงนี้หมดแล้วนี่ ถ้าถ้าอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นด้วยนะครับก็คือมันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าด้วยก็คือหลังจากที่ น้ำนะครับไหลผ่านประมาณ สี่ห้าวันนะครับโอ้นี่ตัวนี้นะครับนี่เห็นชัดเจนเลยนี่ ตรงนี้นะโอ้จับแล้วดูเหลวเลยนะเนี่ย สีหอมเลยนะหอมเป็นเป็น เป็นมันเน่าเลยนะครับ โอ้นี่หัวใหญ่มากโอ้น่าเสียดายนะครับเนี่ยจะเห็น นี่คือปัญหานะครับปีนี้นี่หัวใหญ่ด้วยนะครับนี่นี่หัวใหญ่นี่แค่มันหกเดือนเองนะครับท่านผู้ชม ฉีดฮอร์โมนสอเกษตรอย่างเดียวนะครับหัวใหญ่มาก แต่ที่น่าเสียดายก็คือน้ำท่วม ไม่ได้ท่วมทีเดียวนะก็คือน้ำมันไหลผ่านแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็คือไม่เหลือ เอ่อ ไม่เหลือหัวเลยก็คือจะเห็นนะใบเขาออกเหลืองๆแล้วเนี่ย เนี่ยพวกนี้ก็จะไม่เหลืออะไรเลยก็คือนี่คือแค่ช่วงแรกของปีเฉยๆนะปีนี้ฝนมาเร็วนะครับฝนมาเร็วแล้วก็มาแรง เพราะฉะนั้นจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันออกน้อยในปีนี้นอกจากพื้นที่ปลูกน้อยแล้วเนี่ยก็คือ ในส่วนของอหัวมันเน่าก็เยอะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปวัดนะครับอ่ะ ฟันใส่ตะกร้าอะไรก็ได้เอาหักใส่ตะกร้า จะเอาเดี๋ยวนอกจากจะพามาดูที่มันเน่าแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ถ้าเราเอามันพวกนี้ไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะเหลือเท่าไหร่แค่มันหกเดือนกว่าลำพังเปอร์เซ็นต์แป้งก็น้อยอยู่แล้วพอมาโดนน้ำท่วมด้วยเนี่ย จะเหลือเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่เดี๋ยวเรารู้กันนะครับเนี่ยนี่เอาตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็ หลายๆท่านบอกว่าจะเร่งเอาออกในช่วงที่น้ำท่วมนะครับ แต่ถ้าเอาไปขายที่ส่วนใหญ่ลานก็ปกติก็ไม่ได้อยากจะได้มันน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็พอโดนน้ำท่วมด้วยก็ ยิ่งจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยลงไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าจะเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เอามันเน่าไปด้วยอะไรก็ได้อ่ะดูว่าเน่าด้วยเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งเหลือไหมนะครับ อ่าหาให้ได้ห้าโลนะครับ ให้ได้ห้าโลตรงนี้ไม่เหลือแล้วมั้ง ไม่เหลือกันเลย เน่าหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็ไม่เหลือละเหลือแต่ต้นแล้ว เอามันขนดินไปไหนเนี่ย เหลือแต่ต้น ต้นเขาถ้าอยู่อย่างนี้ก็ไม่ตายครับก็คือต้นเนี่ยก็ สูงไปเรื่อยๆนะแต่ว่ารอเขาแตก แตกรากแล้วก็แตก หัวใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็จะไม่เหลือ อ่าได้ห้าโลหรือยัง ห้าแล้ว อ่าไป อ่าอ่าถ่ายไปเลยถ่ายยาวเลยถ้างั้นเดี๋ยวไปดูวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ อ่ามาเดี๋ยวมา ไปอ่านี่ อ่าไปช่วยแบกกันไป เดี๋ยวมาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งให้เห็นเลยนะครับ อ่ะมานี่นะครับมาดู อ่าเดี๋ยวเอามีดมาสับ ให้ได้ห้าโล นี่เป็นเครื่องวัดแบบแมนนวลนะครับก็แบบคานเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูแบบดิจิตอลนะครับตอนนี้เราได้ดิจิตอลมาแล้วอยู่อีกลานหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็คือ วัดเพื่อให้ได้ห้าเอ่อชั่งให้ได้ห้าโลนะครับก็คือตัวนี้ลูกตุ้มนี้จะมาอยู่ที่ห้าโลโอ้แข็งโป๊กเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านอกจากน้ำท่วมแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งจะเหลือเท่าไหร่ โอ้นี่แข็งนะครับแข็งแข็งโป๊กเลย ถ้าถ้าเวลาเฉาะดูแข็งนี่แสดงว่า มันมันยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สับแล้วมัน สับง่ายๆนี่คือเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ อ่ามีบางตัวที่มีน้ำเยิ้มแล้วก็คืออาจจะลอยน้ำได้เลยก็คือตัวที่หัวเน่า เอาหัวใหญ่ๆมันนั่นแหละเน่าก็เอามาเลย ดูด้วยว่าโดน เออนั่นแหละ แป้งยังดีอยู่ในสีขาว มีดไม่มีดมีดไม่คมเลย <laughs> หรือมันแข็งวะเนี่ย
ข้างหลังเลย
ก็ตอนถอนขึ้นมาก็จะได้กลิ่นนะครับจะมีจะมีกลิ่นกลิ่นความเน่าของมันนะครับเพราะว่าเขาแช่น้ำนานไม่ใช่เฉพาะแช่นะครับต่อให้น้ำไหลผ่านแค่ประมาณวันสองวันนี้ก็จะก็จะเน่าแล้ว ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับมันเป็นพืชชนิดเดียวที่เราอาศัยจากหัวข้างล่างเขาแต่ถ้าเป็นอ้อยนี่น้ำท่วมไม่เป็นไรลำต้นสวยงามอยู่ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ก็ตามลำต้นสวยงามแต่ว่าข้างล่างเนี่ยโดนน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำไหลผ่านอาการเริ่มที่จะออกใบเหลืองนิดนึงแล้วเนี่ยแสดงว่า เน่าแล้วนะครับก็คือถ้าไม่รีบขุดก็จะไม่เหลืออะไรเลยถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็มีหลายๆที่ที่มีขุดนะครับ มันที่กำลังจะเน่าตรงนี้นะครับจะให้ได้สมดุลครับมันจะอยู่สมดุลจริงๆมันจะอยู่ประมาณสมดุลนะครับ ก็คือห้ากิโลอ่ะโดยประมาณนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู หลังจากนั้นจะมาดูสเกลข้างบนนะครับสเกลข้างบนจะเป็นสเกลวัดเปอร์เซ็นต์ มาดูนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันน้ำท่วม อ่า ลงไปแล้วนะครับ แข็งโป๊ก เหลือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสิบห้าสิบหก
ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณนี้ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับบนพื้นฐานมันหกเดือนแล้วก็โดนน้ำท่วมด้วยแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ยังใช้ได้อยู่นะครับถ้าไม่โดนน้ำท่วม โซนที่อยู่บนเนินไปนิดนึงเนี่ยน่าจะได้ประมาณเกือบยี่สิบนะครับถือว่ามันมีเปอร์เซ็นต์นะครับมันสวนนี้ฉีดฮอร์โมนสอเกษตรวันหยุดนะครับสอเกษตรอย่างเดียวก็เปอร์เซ็นต์แป้งค่อนข้างจะดีนะครับ ถือว่า มันหกเดือนแล้วก็โดนน้ำท่วมด้วยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วบางส่วนหัวเน่าเนี่ยก็บทสรุปก็คือ เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเทียบเอามันหกเดือนทั่วไปมาวัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถ้าตรงนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ย แล้วก็เอาบริเวณจุดที่เป็นเนินๆหน่อยน่าจะได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น สิ่งที่มาวัดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับในส่วนของมันน้อยแล้วก็โดนน้ำท่วมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ